นะครับทุกคนสวัสดีสวัสดีมามาพบกับช่อง I E R T I O R T เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ อันนี้เราจะมาทำ นาโชชีส อุปกรณ์ของเราก็จะมีเล รส หัวหอมและชีส อันที่สอง ไข่กุ้ง แล้วก็อย่างที่สอง นั่นก็คือ ลาซานญ่า เดี๋ยวผมขอเอาตะเกียบก่อนนะ นี่ได้ครับติดได้แล้วครับตะเกียบ เปิดตัวอุปกรณ์ชิ้นที่สองนั่นก็คือ การไก่ จับเลย เสร็จแล้วนะคะตอนนี้ นะครับ ต่อไป ส่วนผสมต่อไปก็คือ ไข่กุ้งนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไข่กุ้งลงไปเลย เจาะยาก แกะยากนะผม มันถูกเจาะไปเลย ไม่ได้อยู่ดี ไข่กุ้งแล้ว แล้วเราก็ใส่ไข่กุ้งไปเลย ไข่กุ้งใส่แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อน แล้วแล้วอุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายก็คือ ลาซานญ่า อุ้ยชีสเบิ่ม อืมอะไร เดี๋ยวไปเอาช้อนมากวาดลาซานญ่าก่อนนะ เราเราจะ ใส่ลาซานญ่าเข้าไป อันนี้เราใส่ลาซานญ่าไปแล้วนะครับ ฮะ ไม่รู้ถ่ายคลิปอยู่ อืม ถ่ายคลิปอยู่ เมื่อกี้ผมไปไอ้นี่มานะครับไปไปทิ้งขยะมานี่ครับยังเหลือลาซานญ่าอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวผมปะเดี๋ยวผมจะปาลงไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปทิ้ง ห่อพิซซ่า แล้วก็นี่ครับแล้วเดี๋ยวเรามาคนแล้วก็กินกัน ลาซานญ่าอร่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเรามามนุษย์กันเอ๊ะ คนเอ๊ะถูกแล้ว บางคนเขาชอบล้อผมว่ามุกห้าบาทสิบบาท แต่ผมไม่ได้มุกห้าบาทสิบบาทนะครับ ผมผมมุก มุกละบาท สองมุกสองบาท สามมุกสามบาทนะครับ อืมได้เดี๋ยวก็เลยครับ เดี๋ยวผมขอเอาช้อนไปเก็บก่อน นี่ครับ ตะตะเกียบพร้อม คนพร้อมท้องพร้อม นาโชพร้อม ปากพร้อม แล้วก็กิน